ลองทรงเอาหัวหมุนนั้นมา จริงๆก็กะจะให้พวกนี้ดูนะไม่ได้ ไม่รู้จะรู้ป่ะ
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวดูนะ
มากน้อยก็ แบ่งกันดู
ดู ให้ดีดูกรอบก่อนดูกรอบก่อนรองทรงอ่ะ คะกรอบมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยคือกรอบนะคะกรอบนะ ถ้าเราจะตัดเป็นรองทรงต่ำเราดูหากรอบมันก่อนเนี่ยหากรอบมันก็คือตัวนี้นะ มันก็จะเห็นกรอบแล้วไง น่ะ เราก็จะเห็นกรอบแล้วเห็นไหมเนี่ย นะจะเห็นกรอบแล้ว นี่ไงตัวนี้ไงกับกรอบนี่ไงเห็นสามกรอบใช่ไหมจะดูสองข้างดิ บอกให้เดินมาดูทางนี้ไง เห็นป่ะนะ
ค่ะ
ลองนี้ลองทรงต่ำเนี่ยจริงๆแล้วนะ
ไม่มีไปเรียนค่ะ
เห็นไหม
ได้อยู่ครับ
นะคะ ลองทรงต่ำ ถ้ายกแล้วถ้ายกเนี่ยมันจะยิ่งหายก็เลยต้องใช้เป็นลักษณะที่คว่ำหวีเอานะคะคว่ำหวีเอาปึ๊บนะคะถ้าไม่ได้ก็ขยับขยับไป ตรงนี้เห็นไหม นะเราก็จะเห็นเป็นกรอบนะคะ
ออกความเจ
ตีวางหวีวางยังไงคะ วาง
เอาหวีลงเลย
ไม่ใช่วางอย่างนี้นะ วางอย่างนี้วางอย่างนี้ไปทางนี้เลย โอเคไหมเนี่ยเห็นไหม วางก็ต้องมานี่นะคะ
แต่เราไม่ต้องใส่ฟันก่อน
จะใส่ทำไมเราฟันรองทรงต่ำเธอ
ต่ำ
ลองต้องต่ำ
เอางี้ เห็นป่ะก็เยอะออกมาโอเคเปล่า
ค่ะ
อันนี้พอเห็นได้กรอบแล้วเนี่ยสำหรับผมยาว เนี่ยปึ๊บนะทำไงได้นะคะคว่ำหวีตรงนี้หงายหวีตรงนี้ลงแล้วก็อย่าให้เกินกรอบตัวนี้
นิดหน่อย
เห็นป่ะ ให้เกินกรอบตัวนี้ นะ ก็จะได้ตามรูปลักษณะนี้ ถ้าสมมุติว่ากรอบแรกที่เราไม่ได้กรอบสองก็ไม่ได้เหมือนกัน ใครเคยตัดนี่ง่ายๆเห็นไหม อันนี้ก็จะได้แล้วเห็นไหมนี่หัวหุ่นนี้มันจะไม่สวยถ้าสมมุติจะเอาขึ้นไปอีกทำไงอ่ะอยากได้มันลงตรงกลางทำไงดีลดความหนานะคะ ลดความหนาก็เหมือนกันลดความหนาก่อนลดความหนาก็คือไม่ใช่ติดอย่างนี้เลยเราไล่แบตเตอรี่กันเคยไล่ติดอย่างนี้ใช่ไหม ไม่ได้นะคะมันก็ต้องลอยมา เอาความหนาออกความหนาออก นะความหนาออก มันก็จะไล่ประมาณอย่างแค่นี้นะวางไป วางไป วางไปนะ วางไป โอเคไหมลอยนะ ก็จะเอาความหนาออก ยังไม่ได้ขยับขยับหูนะวางไป อันนี้เป็นรอยต่อ แน่ใจว่าเห็นนะ
อ๋อ
จะมีอยู่สองอย่างนะคะ อันนี้ตามหวีนะอันนี้ชนนะก็จะได้ตัวนี้ละ ทำไงถ้าหวีใหญ่มันใช้ไม่ได้ก็หวีเล็กแล้วคนด้านล่าง
อืม
เก็บเก็บ เก็บ อันนี้นะตัดมาแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทรงไหนก็คือจะใช้หวีแบบนี้นะเป็นลักษณะรองทรงต่ำก็คือเก็บเอาความหนาออกแล้วก็มาเก็บขอบข้างล่างอันนี้อาจจะไม่สวยเหมือนรองทรงต่ำโดยทั่วไปแต่หลักมันจะเป็นอย่างนี้ นะคะไม่ใช่ว่านั่นมาแล้วก็นะวาง นะคะ คือเอาหวีเล็กเก็บแต่ถ้าเอาหวีใหญ่เก็บมันก็ไปไหนก็ไม่รู้นะคะไม่ได้หวีเล็กหวีใหญ่เก็บมันก็จะอยู่ตามขอบพวกนี้ข้างบนนะ ขอบข้างล่างก็ไม่ได้ นะ ถ้าสมมุติว่า ฟันปลาให้เราหน่อย
ฟันปลา การเลือกเลย เพราะว่าบางทีหยิบเอามาแล้วไม่โดน
ในกรณีที่ มันมีความรู้สึกว่ามันเป็นลักษณะนี้นะคะวิธีขั้นตอนที่2ก็คือการใช้ฟันปลาเป็นตัวเก็บนะ
ผม